บีเฟิร์สมาร์ท TPN รับบิดสิริราช เบลซิกฟอร์ดลดกรดบรรเทาอาการปวดท้องเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐทันข่าวนะคะ วันนี้วันเสาร์ที่ 7 พฤษภาคม 2565 นะคะ อยู่กับคุณขวัญณัฐนันท์ดิฉันปอจุฑารัตน์และล่ามภาษามือของเรานะคะ อาจารย์ไพวรรณแสงสุนทร วันนี้มาเป็นวันเสาร์ที่ชุ่มฉ่ำจริงๆค่ะ
โอ้โห สายฝน คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกเราหน่อยก็แล้วกันนะคะและทุกช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะขึ้นอยู่ที่ด้านหน้าจอแล้วกดไลค์กดติดตามกันเลยแล้วก็ส่งข้อความพูดคุยกับเราทางไลน์ได้ตลอดทั้งช่วงข่าวเลยของไทยรัฐทันข่าวนะคะ
ค่ะ
แหมสายฝนชุ่มฉ่ำ
ค่ะ
เหมือนพี่ปอบอกจริงๆนะแล้วก็คุณผู้ชมคะใครที่อยู่บนถนนเส้นไหนแล้วเขาบอกว่าช่วงนี้หลายวันหลังจากนี้
อืม
ออกจากบ้านพกร่มกันหน่อยนะจ๊ะเพราะว่าฝนตกไปทั่วทุกพื้นที่เลยเดี๋ยวไปดูนะข่าวแรกกันหน่อยก็แล้วกันเรื่องของกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะนะคะคือเขามีการพยากรณ์อากาศไว้
ค่ะ อืม
7-9 พฤษภาคมนี้เตรียมรับมือนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ค่ะสวัสดีอาจารย์ด้วยนะคะ ไปดูกันหน่อยเพราะว่าที่ภาคใต้เนี่ยหนักจริงๆนะคะฝนตกหนักลงมาแล้วกลายเป็นว่าโอ้โหมีน้ำป่าไหลหลากค่ะไปชมภาพกันค่ะ การฟื้นฟูช่วยเหลือกันต่อไปด้วยค่ะ
อืม ช่วงนี้เนี่ยสภาพอากาศแบบนี้ถนนลื่นฝนตกแบบนี้ขับรถคือต้องเช็คสภาพรถดีๆด้วยนะคะไม่งั้นอาจจะเกิดอุบัติเหตุไม่คาดคิดได้เหมือนกับเหตุการณ์นี้เนี่ยภาพวงจรปิดจับนาทีสุดหวาดเสียวค่ะมีล้อรถคันหนึ่งล้อใหญ่ด้วยนะโอ้โหมันหลุดออกมาจากไหนไม่รู้แล้วหลุดมาด้วยแรงหมุนของมันเนี่ยมันก็ไปกระแทกเข้าข้างทางชนเสาไฟชนป้ายไปชนรถที่จอดอยู่เสียหายแต่ยังดีที่เหตุการณ์นี้คือไม่มีใครบาดเจ็บนะคะไปดูคลิปกันก่อนเลยค่ะ
จริง
รถให้ดีก็เป็นการรับผิดชอบต่อชีวิตของคนร่วมทางด้วยนะคะ
ใช่จริงๆมันมีเหตุการณ์ที่คนเสียชีวิตแล้วเพราะล้อรถแบบนี้อย่าว่าแต่ในบ้านเรานะต่างประเทศก็มีนะโอ้ต้องระวังนะคะเช็คสภาพรถหน่อยไปดูกันที่โคราชกันหน่อยอันนี้เป็นเรื่องของรถยนต์เนี่ยโหพลิกคว่ำเหมือนกันแล้วล้อในชี้ฟ้าตกลงข้างทางแล้วปรากฏว่าไฟอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นตอตะโกแบบเนี้ย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ อืม
คือลุกไหม้ทั้งคันเลย
ค่ะ
สุดท้ายไปพบศพคนเสียชีวิต1ศพไม่แน่ใจหรอกว่าไฟมันไหม้อะไร
อืม
จนกระทั่งนี่แหละค่ะถึงมารู้ว่าไหม้รถคันนี้อย่างที่เห็นค่ะ
ส่วนเรื่องนี้หวาดเสียวหน่อยนะคะหนุ่มลูกจ้างร้านทำน้ำแข็งคือปรากฏว่ากำลังบดน้ำแข็งอยู่แต่ว่าเหมือนกับน้ำแข็งมันไปติดเครื่อง
อู้อีกแล้วว่า
แล้วมันก็เลยบดไม่ได้ทีนี้ทำยังไงเอามือเข้าไป้
อู ยเหตุอย่างเงี้ยมันมีให้เห็นเยอะน่าจะต้องระวังเนาะ
เออ ค่ะแล้วพอเอามือเข้าไปก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่จะบดน้ำแข็งบดนิ้วมือทั้ง 5นิ้วเนี่ยเละเลยอะค่ะ
โอ้
ช่วยเหลือนะคะ
โอ้ยอันนี้ต้องให้เป็นข่าวอุทาหรณ์เลยนะคะ
ค่ะ
เกิดเหตุแบบนี้หลายครั้งแล้วนะให้เราได้เห็นเอาคุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้พบได้เห็นกันบ่อยๆคุณผู้ชมเจอกันบ้างหรือยังส่งข้อความมาถามมาบอกเรากันหน่อยก็แล้วกันนะคะเล่าให้เราฟังอันนี้ไม่ได้จะมาเล่าว่าเป็นผู้เสียหายที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะแต่เป็นคนที่เขาบอกว่าเขาถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้หลอกไปทำงาน
ค่ะ
แม่เนี่ยบอกว่าเป็นห่วงลูกมากขอเธอได้ไหมวอนขอให้บิ๊กโจ๊กค่ะไปช่วยหน่อยหรือหน่วยงานไหนก็ได้ช่วยลูกสาวของเธอด่วนเถอะค่ะ ต้องตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะคะ
ก็เพิ่งทราบนะว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ถูกหลอกลวงให้ไปทำงานให้ก็มีเหมือนกันนะคะส่วนที่สงขลาค่ะมีสาวคนนึงเธอไปฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่2แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานเธอมีอาการแปลกๆเธอบอกว่าผิวหนังอักเสบทั้งตัวใบหน้าก็มีเลือดซิบๆออกมาด้วยอันนี้คือไม่ได้ยืนยันว่ามันเป็นเอฟเฟกต์จากวัคซีนแต่เธอเล่าให้ฟังว่าหลังจากไปฉีดวัคซีนนะคะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะพาไปดูคุณตาคนหนึ่งนะคะโอ้โหอายุ78ปีแล้วเห็นเขาบอกว่าเหมือนจะซื้อลอตเตอรี่เอาไว้
ค่ะ
เก็บไว้นานแล้วตาบอก ถูกหรือไม่ถูก คุณผู้ชมช่วยกันส่องช่วยกันดูเลขที่ตาถืออยู่นี่ให้หน่อยว่าตกลงตาถูกหรือเปล่าเพราะตางงไม่รู้ว่ามันถูกไม่ถูกเอ้ายังไงแล้วลอตเตอรี่ใบนี้มาจากไหนละตาติดตามช่วงหน้าค่ะ
2 พฤษภาคม
เขาดูอย่างนี้ไง
แม่เชื่อว่าทุกสิ่งเป็นไปได้
หนูทำเพลงเปิดให้แม่อยู่ค่ะ
ทำเพลงเหรอ
นี่ค่ะ
เอนฟาโกรสมาร์ทพลัสที่มี DHA 75 มิลลิกรัมต่อ 3 แก้ว นี่แหละโภชนาการในแบบเอนฟาที่แม่มั่นใจ
เฮ้ย นี่มันเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาลนี่ แต่ก็อร่อยเหมือนกันเลยอะจะเป๊ปซี่หรือเป๊ปซี่ไม่มีน้ำตาล
ก็อร่อยเหมือนกัน
ซัมเมอร์นี้ลองเลยเป๊ปซี่ไหนก็อร่อยเหมือนกัน
ความอร่อยที่คุ้นเคย กลับมาในรูปแบบใหม่ โยเกิร์ตชั้นดี รวมกับเจลลี่นุ่มหนึบใหม่วอลโยเกิร์ตสมูทตี้มิกซ์เจลลี่อร่อยได้กิโลแคลไม่ถึง100
ช่วยบำรุงผิวนุ่มทุกครั้งที่อาบด้วย ครีมอาบน้ำลักซ์สูตรใหม่ หอมกลิ่นละมุนของดอกซากุระผสาน Moisturizing Essence 2 เท่าและไฮยาลูรอน ช่วยบำรุงผิวทุกครั้งที่อาบ เพื่อผิวดูนุ่ม ดูชุ่มชื่น ฉ่ำน้ำ ใหม่ลักซ์ดิวอี้ซากุระ
ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาว ดูขาวขึ้นถึง 5 ระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้ Vanish Crystal White คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
เรโซนา boost วงแขนดู glow ใสดั่งใจ พร้อมเปิดวงแขนเต็มที่ Move ได้ no limit วงแขน glow เรโซนา Advanced Brightening ใหม่ มีวิตามิน E Revive Booster และ Japanese Sakura ช่วยลดหมองคล้ำ3เท่า boost ผิวดู glow เรโซนาใหม่
น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำอร่อยสุดล้ำเข้าทุกเมนูเสน่ห์ปลาร้าติดลิ้นจึงตรา ใช้น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแค แต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไป ด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสามพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผมสวยมั่นใจ Clear ใหม่ Clear 48 ชั่วโมง Itch Free
นี่อาจเป็นความสกปรกจากความสะอาดที่เราเคยชิน แอปเลือกความสะอาดที่แท้จริง Breeze Excel สูตรน้ำ ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผม พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติ และย่อยสลายได้ทางชีวภาพ Breeze ช่วยขจัดคราบหนักเหนือกว่าผมใส่ใจต่อโลกเต็มที่
ใหม่โรลเลอร์โคสเตอร์แครกเกอร์มันฝรั่งอบกรอบ รูปสามเหลี่ยม ไขมันน้อยกว่า 25%รสชีส เน้นเน้นๆ อร่อยได้ไม่หยุด ลองเลยที่ 7-Eleven
ได้เวลาจัดใหญ่คนอร์คัพโจ๊กสูตรใหม่ เพิ่มเนื้อหมู3เท่า อร่อยเต็มคำ ประโยชน์เต็มคับ อร่อยคนอร์คัพโจ๊กอิ่มอร่อยทุกเวลา
ใหม่แมกนัมเบลเจียนช็อกโกแลตลักซ์ไอศครีมช็อกโกแลตเข้มข้น เคลือบช็อกโกแลตจากเบลเยียม หนากรอบและชิ้นคุกกี้แมกนัมฟินให้สุด
กลับละต้องไปย้อมผมที่ร้านอีกทำเองที่บ้านก็ได้ ด้วยโอเคเฮอร์เบิลแค่ 15 นาทีเอง ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
เป้าหมายชัยชนะของเทนนิสไม่เคยหยุด การป่วยแค่วันเดียวทำให้ขาดซ้อม ก็ทำให้คู่ต่อสู้นำหน้าเราไปอีกหนึ่งก้าว เทนนิสถึงต้องดูแลตัวเองให้ดี ไม่ให้เจ็บป่วย ด้วยการล้างมือบ่อยๆ ดูแลตัวเองทุกวันเพื่อชัยชนะของเทนนิสและคนไทย
เงยเกลียด น้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
อร่อย
ไม่ต้องพูด ลองเลย
เค็มไม่โดด แต่อร่อยโดด
โดดไปอร่อยทั่วไทย
หอมใบหอมเงามากมากมาก
สี่ทองสวยครับร้อยเดียวแรงออก สิ้นเดือนแต่ไม่สิ้นใจ อร่อย
แซ่บนัวกระดอกกระเดียด
อร่อยแค่ไหนก็ราคา
เฮ้ย แค่เนี้ย เด็กสมบูรณ์คำรับรองว่าดีซื้อเลยนะ
โอ้ยโอ้ย
คุณยายระวัง ช่วยยังไงดีนะ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้า369 Smart One Plus มี DHA 10 มิลลิกรัม สฟิงโกไมอีลิน และโอเมก้า369
เฮลิคอปเตอร์รถน้ำ
ใหม่โฟร์โมสโอเมก้า369 Smart
Subaru.
เธอ
อ๋อ นี่กินปาก สุขภาพช่องปากมีปัญหา ลองนี่คอลเกตเกลือสมุนไพรผสานพลังอย่างแม่นยำเพื่อสุขภาพเหงือกและฟันที่ดี สดชื่นสบายปาก สูตรใหม่ต้องลอง
เติมสิ่งดีๆให้ตัวเอง
ใหม่โออิชิฮันนี่เลมอน น้ำตาล 0%พร้อมชาเขียวแท้ที่ให้ความสดชื่น ผสานน้ำผึ้งเฮียคามิสึและเลมอนชั้นดี น้ำตาล 0%สิ่งดีๆ เพื่อตัวคุณ
สนับสนุนโดย Compact Brake Trust in Quality Trust in Compact น้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้า300 อร่อยคุ้มค่า
กลับมาช่วงนี้นะคะ ถามคุณผู้ชมหน่อยก็แล้วกันใช้ Facebook เนี่ยเวลาเราไปชอบว่าใครโพสต์อะไรโพสต์รูปอะไรโพสต์ข้อความถูกใจกดว้าวอ่ะ มันเป็นไงอ่ะ
ก็ดีออก
ก็ดีเนาะไม่เห็นจะเป็นอะไรแต่ถ้าคุณไปกดว้าวและอีกคนนึงเขารู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ
มันไม่ใช่ละโดนปาระเบิดนะคะ
โอ้โห
แค่ว้าวเท่านั้นเอง ว้าวก็เป็นเหตุได้ค่ะตำรวจสน.ประชาชื่นเขารับแจ้งเหตุบอกมีวัยรุ่นทะเลาะกัน โอ้ยกพวกมาเป็น10กันกลับไปค่ะตำรวจแบบเดี๋ยวติดตามก่อนติดตามตัวมาดำเนินคดีโอ้นี่มันอุกอาจเหลือเกินมาทำแบบนี้ และเนี่ยข้าวของชาวบ้านเขาเสียหายหมดเลยนะคะ
เขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนะคะอ่ะ
ค่ะ
เรื่องของวงการสงฆ์ไม่มีแผ่วนะคะต้องไปดูเรื่องนี้ที่ขอนแก่นมีการแชร์คลิปพระสงฆ์เมาแล้วกร่างคือร้องคาราโอเกะด้วยแล้วเสียงดังรบกวนทีนี้ชาวบ้านทำยังไงชาวบ้านก็แจ้งไปที่ผู้ใหญ่บ้านไงให้ผู้ใหญ่บ้านไปไกลเกลี่ยหน่อยปรากฏผู้ใหญ่บ้านไปถึงยังโดนพระสงฆ์ข่มขู่ไล่ออกจากตำแหน่งอ้างว่าใหญ่โตถึงขนาดในอำเภอก็ไม่กล้ายุ่งอะนะคะไปดูกันหน่อยค่ะ
อยากเล่นงานติ
รบกวนชาวบ้านรวมทั้งข่มขู่แบบนี้จริงหรือไม่ถ้าทำผิดจริงก็ต้องถูกลงโทษทางวินัยต่อไปด้วยนะคะ ก็เนี่ยแหละค่ะ พิจารณากันละกันนะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ยังอยู่กันที่เรื่องของพระค่ะแต่เวลาคุณผู้ชมเนี่ยช่วงนี้พอเราบอกว่าอู้เป็นข่าวพระคุณผู้ชมจะ
ค่ะ
ถอนหายใจดังเฮือกแล้วก็
ไม่มีข่าวดีๆใช่ไหม่
ใช ถอนหายใจดังเฮือกแล้วก็แบบอีกแล้วเหรออันนี้ก็เป็นเรื่องเก่าค่ะยังเป็นบุคคลเดิมก็คือเรื่องของพระดอนคุณผู้ชมจำได้ไหมคะที่มีข่าว
ค่ะ มาดูคุณตาคนนี้หน่อยเมื่อช่วงที่แล้วโปรยเอาไว้คุณตาวัย 78 ปีแล้วเป็นชาวจังหวัดอ่างทองทีนี้คุณตาเขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องว่าถ้าจะเช็คว่าลอตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันถูกรางวัลเนี่ยมันต้องดูเลขยังไงอะไรมันเป็นงวดไหนยังไงตัวเลขอะไร
อ๋อไม่รู้
ถูกหรือไม่ถูกตกลงถูกรางวัลหรือเปล่าเนี่ยนะคะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าลอตเตอรี่ใบนี้มันถูกไหมอ่ะคุณผู้ชมไปช่วยกันดูหน่อย
ตาถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวครับตา
อะไรวะ
นะคะก็นี่แหละต้องเปลี่ยนเอาไปขึ้นเงินแทนที่จะทิ้งนะคะก็ดีใจแบบงงๆกันไปนะคะคุณตา
เอ็นดูเอ็นดู
<laughs> ยินดีด้วยค่ะ
โอ้ยินดีด้วยถ้าคราวหน้ามีคนมาให้อีกดูให้ดีนะจ๊ะตาจ๋า
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะในขณะที่โอ้ยข้าวของพาเหรดกันขึ้นราคาทุกวัน
โอ้โหทุกอย่าง
น้ำมันเติมหรือยังคะพี่ปอคะ
ไม่ไหวเห็นราคาแล้วเติมไม่ลงใส่ต้อง ขึ้นมอเตอร์ไซค์แทนแล้วมั้งคะ
นะ ใช่เนี่ยคุณผู้ชมหลายคนบ่นเรื่องของราคาน้ำมันแพงข้าวของก็แพงขึ้นด้วยแต่ว่าก็เขาก็จะแต่ละคนก็จะมีวิธีการประยุกต์แตกต่างกัน
ค่ะ อ๋อ
ถามว่าชาวนาเนี่ยเขาใช้น้ำมันไหมเขาต้องใช้ไหมถ้าเกิดสมมุติเขาเป็นรถไถนา
ค่ะ ใช่ใช่
แต่ชาวนาที่นี่เขาบอกอ้าวอย่างนี้น้ำมันแพงใช่ไหมอ่ะพอเถอะถ้างั้นเดี๋ยวใช้ควายเนี่ยแหละไถนาเอากันเลย
อ๋อ